เอาละฮะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ GKChannel นะฮะ วันนี้เราจะมาสรุปเนื้อเรื่องเกม Ori and the Blind Forest กันนะครับ เกม Ori and the Blind Forest นะฮะ ก็เป็นเกมแนว Action ทู ดี Fantasy ฮะ โดยจุดเด่นของเกมนี้ก็คือมีเอฟเฟกต์นะฮะ ทั้งแสงสีเสียงฮะ ที่แบบอลังการงานสร้างฮะ ทำให้เกมนี้นะก็เป็นแบบ Masterpiece ชิ้นหนึ่งเลยนะฮะ ของปีที่แล้วนะครับ เอาเป็นว่าไม่ไม่ให้เป็นการเสียเวลานะฮะ แล้วก็จะมาเริ่มกันที่เนื้อเรื่องของเกมนี้กันเลยนะครับ ก็เกมฮะเริ่มต้นขึ้นได้เล่าเรื่องคืนวันที่มีพายุโหมกระหน่ำนะครับ ซึ่งเป็นสาเหตุให้ Ori นะฮะหลุดลอยออกจาก Spirit Tree หรือต้นไม้ในตำนานฮะที่เป็นต้นไม้ที่ค้ำจุนผืนป่าแห่งนี้ ซึ่ง Ori นะฮะถูกเก็บได้โดย Naru เธอเลี้ยง Ori เหมือนเป็นลูกเลยคนหนึ่ง จนกระทั่งมีอยู่คืนหนึ่งนะฮะที่ Spirit Tree ได้ส่งแสงออกมามากผิดปกตินะฮะ เพราะหวังว่า Ori จะได้รับสัญญาณนะฮะ และกลับไปหา Spirit Tree ได้ในที่สุด แต่ Naru นะฮะก็ได้เข้ามาห้ามไว้ได้ทัน หลังจากคืนนั้นผืนป่าก็เริ่มตายลงฮะ โดยไม่ทราบสาเหตุ ไม่มีอาหารนะ ไม่มีสิ่งมีชีวิตใดๆรอดออกไปได้ รวมทั้ง Naru ด้วย Ori ได้เสีย Naru ไปนะฮะ ทำให้เขาต้องออกเดินทาง และก่อนที่ Ori จะหมดลมหายใจนั้นก็มีแสงจาก Spirit Tree นะส่องมาที่ Ori ทำให้ Ori นั้นมีพลังขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง เมื่อ Ori เดินทางเข้าไปในป่าก็พบกับครอบครัวคือพี่ๆของ Ori ซึ่งเป็นภูตนะฮะที่กระจัดกระจายอยู่ทั่วป่า โดย Ori ได้พบกับเซน ซึ่งก็คือดวงตาของ Spirit Tree ซึ่งเป็นผู้นำทาง Ori แถมยังเป็นอาวุธคู่กายของ Ori อีกด้วย ทั้งคู่นะครับก็เดินทางผ่าน Spirit Cavern ฮะเพื่อที่จะไปพบกับ Spirit Tree อีกครั้งหนึ่ง และเมื่อทั้งคู่เดินทางไปพบกับ Spirit Tree แล้ว ก็ได้รับรู้เรื่องราวนะฮะที่เกิดขึ้น ก็คือในคืนที่ Spirit Tree เปล่งแสงออกไปส่งสัญญาณเรียกหา Ori นั่นแหละฮะ ก็มีนกยักษ์นะฮะคุโระซึ่งเกลียดแสงเข้าไส้ฮะบินเข้ามาทำร้ายเหล่าภูตแล้วก็ช่วงชิงแสงสว่างไป Spirit Tree นะฮะยังเป็นเสาหลักที่ค้ำจุนธาตุทั้งสามอีกด้วย ได้แก่ธาตุน้ำนะฮะซึ่งอยู่บนยอดของต้นไม้กินโซ ธาตุลมซึ่งอยู่ในแกนกลางฮะของโบราณสถานฟอรอน และธาตุความอบอุ่นนะครับ ซึ่งอยู่บนหุบเขาโฮรุ งานของ Ori คือต้องไปแบบคืนความสุขนะฮะให้กับธาตุทั้งสามเพื่อให้โลกนะฮะกลับมาเป็นเหมือนเดิมสู่ความสมดุลอีกครั้งหนึ่งนะครับ เมื่อ Ori นะครับเดินทางไปถึงทางเข้าต้นไม้กินโซ ก็ไปเจอกับเจ้ากูมอนนะครับ ซึ่งขโมยกุญแจไป Ori จึงต้องตามเจ้ากูมอนไปฮะ แต่ก็ไปโดนกับดักของกูมอนนะมากมายหลายอย่าง จนกระทั่งกับดักสุดท้ายนะครับ กูมอนก็ได้พลาดท่าฮะ ทำให้ตนเองต้องโดนร่างแหไปด้วย Ori ได้เข้าไปช่วยเหลือทำให้กูมอนนั้นซึ้งมากครับ ซึ้งจนแบบว่า จะแบบเปิดร้านขายติ่มซำได้เลยนะฮะ แบบนี้ก็ได้เหรอ <laughs> ไม่ได้ใช่ไหมโอเค กูมอนนะซึ้งมากทำให้กูมอนนะมอบกุญแจที่ขโมยมาให้กับ Ori ซึ่ง Ori ก็เดินทางเข้าไปในต้นไม้กินโซและ เมื่อเข้าไปถึงยอดต้นไม้ครับ Ori ก็ได้คืนความสุขให้กับต้นไม้กินโซทำให้ธาตุน้ำนะกลับคืนมา แต่ก็เป็นงานสุดระทึกเช่นกันนะฮะ น้ำทะลักออกมามากเกินไปนะฮะ Ori ต้องหนีตายออกมาอย่างรวดเร็วฮะ ใช้ movement สุดพลิ้วฮะ และเมื่อออกมาถึงข้างนอกได้สำเร็จ ก็ดันไปเจอกับคูโรตัวเป็นๆเลยฮะ โอ้โห ตัวเบอเริ่ม เธอพยายามที่จะฆ่า Ori ฮะ แต่ก็รอดออกมาได้ เพราะว่าเจ้ากูมอนฮะได้โผล่มาช่วยเอาไว้ได้ทัน Ori ครับก็เดินทางต่อไปยังป่ามิสตี้วูดนะหรือป่าแห่งหมอก ซึ่งเป็นที่เก็บกุญแจนะฮะที่จะเข้าไปในโบราณสถานฟอรอน ระหว่างทางก็มีคุโระขวางทางอยู่ฮะ Ori จึงใช้ก้อนหินนะฮะ กระโดดทืบก้อนหินแล้วก็ไล่คุโระไปได้นะครับ หลังจากที่ Ori เข้าไปในป่ามิสตี้วูด Ori ก็ต้องหลงทางเข้าจนได้นะฮะ หลังจากที่หลงทางอยู่นาน Ori ก็ไปพบกับก้อนหินวิเศษข้างในป่าฮะ Ori จึงขนออกมาแล้วก็เอามาใส่ไว้ในแท่นบูชา แล้วก็ได้กุญแจที่จะเข้าไปสู่ โบราณสถานฟอรอนได้ในที่สุดนะครับ ซึ่งโบราณสถานแห่งนี้นะฮะเป็นบ้านเกิดของเจ้ากูมอน ซึ่งไม่มีกูมอนตัวไหนนะฮะมีชีวิตรอดอยู่เลย กูมอนได้แอบตามเข้ามาฮะและก็ได้ยินสิ่งที่ Ori กับเซนคุยกัน คุยกันเรื่องงานนะฮะที่จะต้องไปคืนความสุขให้กับทาสทั้งสามกูมอนฮะก็ จึงตัดสินใจฮะละทิ้งบ้านเกิดฮะแล้วก็เอา ขุมพลังที่ค้ำจุนโบราณสถานออก ทำให้โบราณสถานนะฮะค่อยๆพังลงมา ซึ่งงานหยาบอีกแล้วฮะ Ori ก็ต้องหนีตายออกมาจากโบราณสถาน แล้วก็ได้ไปโผล่ที่รังของคูโรฮะซึ่งมีไข่อยู่หนึ่งใบ เซนนะก็ได้ซึมซับความทรงจำของไข่ใบนั้นฮะแล้วก็เล่าเรื่องออกมา ซึ่งเรื่องก็คือเมื่อในคืนที่ Spirit Tree นะฮะเปล่งแสงออกมา มันมีพลังมากพอฮะที่จะฆ่าลูกๆของคูโรได้ คูโรจึงต้องเสียลูกๆทั้งสามตัวไปนะครับ คูโรจึงโกรธมากฮะก็เป็นที่มาของการโจมตี Spirit Tree ในครั้งนั้นนั่นเองนะครับผม จากนั้นไม่นานนะคูโรก็ได้กลับมาที่รังนะฮะก็พบกับ Ori อีกครั้ง Ori จึงต้องหนีตายออกมาอีกรอบนะฮะ คราวนี้ก็หนีตายได้สำเร็จ Ori จึงเดินทางต่อฮะไปที่ Sorrow Pass ขึ้นสู่ยอดเขาสูงสุดฮะ ซึ่งเป็นที่ที่ใกล้กับดวงอาทิตย์มากที่สุด สามารถเก็บกุญแจที่จะเข้าไปในหุบเขาโฮรุได้นะฮะ หลังจากที่ Ori ได้กุญแจนั้นมาฮะ อีกฝั่งหนึ่ง เจ้ากุมอนฮะก็ได้นำแสงที่ได้เอามาจากโบราณสถานฮะไปชุบชีวิตนารุขึ้นมา จากนั้น Ori ก็ไม่รอช้าก็เดินทางเข้าไปในหุบเขาโฮรุ ซึ่งมีแต่ลาวาฮะปะทุเต็มไปหมดเลย ซึ่งนารุนะฮะก็ได้แอบตามเข้ามาด้วยเช่นกันนะครับ และเมื่อ Ori นะฮะคืนความสุขให้กับธาตุความอบอุ่นได้สำเร็จ คุโระก็โผล่มา Ori ก็ต้องหนีตายอีกครั้งหนึ่งนะฮะ และเมื่อหนีออกมาได้สำเร็จและพยายามที่จะกลับไป Spirit Tree เพื่อคืนความสุขครั้งสุดท้ายฮะ แต่ก็โดนคุโระเข้ามาโฉบเฉี่ยวคาบ Ori ไปกิน ทันใดนั่นเองนารุก็ออกมาฮะเดินแบบพุงกระเพื่อมดึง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 วิ่งเข้ามาแสดงความรักของแม่ ทีนี้คุโระก็ซึ้งมากฮะเหมือนกัน เลยจะไปเปิดร้านขายติ่มซำแข่งกับกุมอนน่ะ เอ้ยไม่ใช่ คุโระซาบซึ้งฮะ และก็คิดถึงลูกเช่นกันนะฮะ ทันใดนั้นเองรังของเธอก็กำลังไฟไหม้อยู่ฮะและไข่ใบสุดท้ายกำลังจะกลายเป็นไข่ดาวนะฮะ คุโระก็ไม่รอช้าฮะรีบคว้าเซนนะแล้วก็ บินไปหา Spirit Tree ฮะเพื่อคืนความสุขให้ผืนป่าแห่งนี้ฮะกลับมาเป็นปกติ ซึ่งแสงที่เปล่งออกมาก็เจิดจ้าซะเหลือเกินนะทำให้คุโระ ทนทนต่อแสงไม่ไหวแล้วก็ต้องตายไปในที่สุดนะครับ สุดท้ายนะผืนป่าก็กลับมาเป็นเหมือนเดิมฮะอุดมสมบูรณ์ แล้วก็ทั้ง Ori นารุแล้วก็กุมอนฮะก็อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขฮะ รวมถึงไข่ของคุโระฮะก็กำลังจะฟักเป็นตัวเช่นกันนะครับ ก็เป็นอันจบเรื่องราวของเกม Ori and the Blind Forest ครับ ซึ่งในภาค Definitive Edition นะฮะจะเพิ่มเติมเรื่องราวในอดีตของนารุเข้ามาอีกนะฮะ ก็ติดตามเรื่องราวในอดีตของนารุได้ในคลิปหน้าของผมครับผม และสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนฮะ เจอกันใหม่คลิปหน้ากับเกม Ori and the Blind Forest Definitive Edition ครับผม สวัสดีครับ